GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าบูธ NETA ครับ ซึ่งงานในวันนี้ก็คือในส่วนของงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับ 2023 ครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธ NETA ครับ แต่จริงๆแล้ว NETA นะมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายประเภทมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า NETA จะมีอะไรกันบ้างครับนะครับ ตอนนี้เราพามาดู NETA GT นะครับ ซึ่งเป็นรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ โอ้โห รูปทรงภายนอกนี่สวย จัดจ้านจริงนะครับ เรามาดูกันที่ในส่วนของตัวพลังงานขับเคลื่อนดีกว่าครับ คันนี้ครับ ใช้พลังงานแบตเตอรี่นะครับขนาด 78 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ สูงถึง 660 กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง ถือว่าวิ่งได้ไกลมากขนาดรถสปอร์ตขนาดนี้นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นมอเตอร์ 2 ชุดนี่นะครับ เป็นตัวมอเตอร์ 2 ชุด นะครับ ให้พลังงานสูงถึง 340 กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า 462 แรงม้านะครับ แรงบิดนะครับ สูงถึง 620 นิวตันเมตรครับ อัตราเร่งครับ0 ถึง 100 ครับ ภายใน 3.7 วินาทีนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมี One Click Eject Button ด้วยนะครับ ที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการออกตัวขณะพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับ อัตราทำให้ คันนี้นะครับวิ่งได้ อัตราเร่งที่ดีและจัดจ้านมากขึ้นกว่าเดิมครับ เพียงแค่กดแค่ one click eject button นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ NETA GT นะครับ ยังให้ความมั่นใจด้วยช่วงล่างด้านหน้าครับ Double Wishbone นะครับ แล้วก็ด้านหลังแบบ Five Links นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ แล้วก็คันนี้ครับ กระจายน้ำหนักครับ หน้าหลังเลย บอกเลยว่า 50-50 นะครับทำให้สมดุลในการขับขี่เนี่ยดีจริง ๆ นะครับ ที่เขาว่าอย่างนั้นนะผมยังไม่ได้ลองนะครับ ถ้าไปเมืองไทยเนี่ยบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับตัว NETA GT คันนี้นะครับ แล้วก็คาลิปเปอร์เบรกคันนี้นะครับ เป็นแบบว่า สีลูกสูบนะครับ ด้านหลังเป็นลูกสูบเดียวนะครับโหแบบ สวยงามจริงๆครับ กับตัวNETA GT ครับ อยากให้เห็นตัวจริง ๆ นะครับ คันนี้เป็นสีฟ้า Miami Blue เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็ตัวแม็กนะครับ เป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ 2 4 5 4 5 19 นะครับ ใช้ยางมิชลิน Pilot Sport 4 ด้วย แล้วก็ในส่วนของตัว ระบบความปลอดภัยหรือว่าความชาญฉลาดของตัวคันนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบ ช่วยการขับขี่ครับ NETA Pilot 2.5 แล้วนะครับ อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงถึงด้วยระบบ Dual Horizon Journey นะครับ 3 ชุดด้วยกันนะครับ มีระบบป้องกัน safety นี่เยอะมากมายนะครับ มีการช่วยเหลือขับขี่ได้ถึงสูงถึงครับ 17 ระบบ แล้วก็มีปุ่ม remote parking ด้วย ถือว่าสุดยอดมากครับสำหรับตัว NETA GT คันนี้ เข้ามาดู โหนี่ด้านในที่เมื่อกี้เปิดแล้วข้างในมันพับได้นะ เห็นไหมครับ ข้างในมันพับ อย่างนี้ได้เพียงแค่กด ปุ่มตรงนี้นะครับ โยกมา ก็โดยรวม สวยงามนะครับ ด้านหลัง เป็น มือนะครับไม่ได้เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับในส่วนของ NETA GT คันนี้ สีสวยงามมากนะครับสำหรับ NETA GT เราก็อยากเข้าไปเจาะลึกข้างในให้เห็นมากกว่านี้นะครับแต่ว่า คนให้ความสนใจเยอะผมเข้าแทบไม่ติดเลยผมมายืนอยู่ตรงบูธตรงนี้นี่เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่มีโอกาสเข้าไปข้างในได้เลยนะครับมีคนต่อคิวแบบเยอะมากนะครับ มันสวยจริงๆนะครับอยากให้ดูตัวเป็นๆนะครับนอกจากตัว GT คันนี้แล้วนะครับยังมีอื่นๆอีกเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูกันนะครับ นี่มาดูอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับบูธ NETA ครับนั่นคือตัวNETA GT Speedster นะครับโอ้โหมันเป็นสีดำด้านที่สวยงามจริงๆนะครับตัดด้วยสีทอง นะครับอ่านในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยไม่ได้แบบว่าจัดจ้านเท่าไหร่ครับแต่ว่าสีจริงๆเนี่ยสวยงามมากนะครับอันนี้เป็นสีดำด้านนะครับนี่โลโก้ โอ้โหมันสวยงามจริงๆนะครับสำหรับตัว NETA GT คันนี้นะครับนี่ โอ้โห245 40 20นะครับสำหรับตัวแม็กกะยางตัดขอบสีทอง นะครับ มีกล้องให้รอบคันนะตรงนี้ก็มีกล้อง1กล้อง2กล้อง3กล้อง กล้องเยอะจริงๆข้างในนี่เป็น Alcantara สี มันสวยอ่ะมันเป็น Kevlar นะครับถ้าจะให้ดูให้ดีเนี่ยตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว Kevlar นะครับแล้วก็ตัดด้วย สีส้มสวยงามจริงๆนะครับ เป็นแบบเปิดประทุนนะไม่มีหลังคาเหรอมีสิ อ๋อนี่เป็นกระจกนะครับต้องเปิดปิดหลังคาตรงนี้นะครับและที่สำคัญไฮไลท์โอ้มีหมวกกันน็อก2ใบ นี่ครับเดี๋ยวต้องกดปุ่มตรงนี้นะครับเป็นหมวกกันน็อก ภายในเราเห็นแล้วนะหมวกกันน็อกที่สวยมากนะครับด้านหลังมันจะเปิดออกมาแผ่ออกมาขนาดนี้นะครับนี่ ด้านหลังจะมีหมวกกันน็อกซ่อนให้อยู่2ใบ นะครับในส่วนของ NETA GT Speedster นะครับในส่วนของตัวหน้าจอ นะครับนี่พวงมาลัย เห็นไหม โอ้โหสุดยอดอ่ะ เราอยากให้ดู จริงๆตรงนี้มันกดเปิดได้นะแต่ว่าน่าจะล็อกไว้นะครับ ถ้ามีเราเดี๋ยวเราใส่ insert ภาพให้ดูแล้วกันนะครับเปิดหมวกขึ้นมาแล้วครับเป็นช่องที่เปิดหมวกขึ้นมานะครับนอกจากตัว NETA GT Speedster นะครับในบูธก็ยังมีอื่นๆอีกครับในตัวของตัว NETA S นะครับ NETA U2 นะครับแล้วก็โอ้โหอันนี้เขาเริ่มกั้นแล้วนะครับเราต้อง พาเดินดูรอบๆก่อนอยากให้ ท่านผู้ชมได้เห็น NETA นะครับซึ่ง ว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่ตัวเป็น NETA GT Performance นะครับน่าจะเป็นตัว แรงม้าเยอะขึ้นนะครับมีตัวแต่งตกแต่ง จัดจ้านมากกว่าเดิมนะครับอ๋อนี่ใส่แม็ก20นะครับตัวถ้าเป็นตัวธรรมดาจะแม็ก19นะครับแล้วสีสันมีตัว Kevlar มากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้โหสวยงามอ่ะสีสันนะครับตรงนั้นก็จะมีตัว NETA U อันนี้ NETA ตัว U2 นะครับนี่เป็นตัว crossover หรือ SUV นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นไฟฟ้าแล้วก็กระจกส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่เห็นรถของ NETA ก็จะเป็นในส่วนของตัว Panoramic Sunroof นะครับ คันนี้จริงๆอ่ะมันเปิดประตูแบบปีกนกได้นะครับนี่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 มันเปิดหลังเปิดแบบปีกนกแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นคันนี้นะครับที่เปิดประตูแบบปีกนกนะครับ นี่ สวยงามสวยงามนะครับ นี่ สุดยอดแต่ว่าคันนี้มันยังเปิดดูไม่ได้เดี๋ยวเราลองดูนะว่าเขาจะเปิดลงจากรถเมื่อไหร่ นะครับ ครับมันจะเป็นประตูเปิดแบบปีกนกแบบนี้นะครับ ที่มันเปิดขึ้นสูงได้เลยนะครับ มันจะใช้เวลาเปิดปิดด้านข้างประตู นะครับ จากด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นะครับ อ๋อจะเป็นประตูแบบนี้นะครับจริงๆเขาเปิดปิดด้วยไฟฟ้า โอ้โหสวยงามด้านในจอนี่สุดยอดครับสำหรับตัว NETA คันนี้
GoLike ไปที่ชอบ